อันนี้ไปดูเรื่องของที่เราจะต้องทราบ
อืม
เพราะเป็นความสงสัยที่เกิดขึ้น
อา เราเคยรายงานข่าวนี้ไปแล้วด้วย
เมื่อเอ่อเมื่อหลายวันที่ผ่านมา
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีคุณครูสอนพิเศษของสถาบันแห่งหนึ่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตัวเธอเนี่ยนะคะไปรับการฉีดวัคซีนสลับเข็ม ก็คือสลับยี่ห้อ ไม่ใช่สลับเข็มสลับยี่ห้อ
อืม
เป็นวัคซีนสูตรผสม
ครับ
หลังจากที่ทางภาครัฐนะคะออกมาบอกว่าให้สามารถใช้สูตรนี้ได้ ใครที่ฉีดซิโนแวคไปแล้วเข็มสองให้เป็นแอสตราเซเนกาตัวครูสาวรายนี้นะคะ
อาใช่
เริ่มต้นแล้วเนี่ยไปฉีดซิโนแวคมาก่อนแล้วแล้วก็ครบกำหนดต้องฉีดเข็มที่สอง
ครับ อืม
พอไปฉีดเข็มที่สองก็กลายเป็นว่าเธอก็ต้องฉีดแอสตราเซเนกาถูกไหมคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเธอไปฉีดเสร็จกลับมา ปรากฏว่าในหนึ่งวันนั้นค่ะ เธอมีอาการผิดปกติอย่างไรยังไงไม่ได้ทราบได้ เพราะว่าตัวสามีบอกว่าตอนแรกก็เห็นว่ายังดีๆอยู่
อืม
ไม่ได้คิดว่าน่าจะเป็นอะไร ก็ยังคิดอยู่ว่าเออไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร ปรากฏว่าไปพบว่าภรรยานี่สามีเล่านะคะ ภรรยาครูสาวรายนี้เสียชีวิต ล่าสุดค่ะเหตุการณ์นี้ทางด้านของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็มีการออกมาเปิดเผยกรณีนี้แล้วจากผลการชันสูตรค่ะ โดยบอกว่า เอ่อเรื่องของการเสียชีวิตของครูสาวรายนี้ มีอาการปวดศีรษะตอนกลางคืนในวันนั้นที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สองเช้าวันรุ่งขึ้นมีอาการปวดศีรษะอาเจียนแต่ไม่ได้ไปพบแพทย์ พูดคุยตามปกติ ช่วงค่ำญาติบอกว่าไปฟุบอยู่ที่โต๊ะทำงานเรียกเท่าไหร่ไม่รู้สึกตัว เลยมีการโทรแจ้งหน่วยการแพทย์ฉุกเฉินเข้าไปดูแล เมื่อทีมกู้ชีพไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าผู้ป่วยนั้นไม่มีชีพจร ไม่หายใจ ปลายมือปลายเท้าเขียวปากเขียว ตัวซีดนำส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ณเวลานั้น แล้วก็ตรวจไม่พบสัญญาณชีพด้วยนะคะแพทย์มีการระบุว่ามีการเสียชีวิตก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลและนำร่างผู้เสียชีวิตนั้นส่งชันสูตรพลิกศพเนื่องจากว่าสามีนั้นมีความสงสัยในเรื่องของการฉีดวัคซีนสูตรสลับแบบนี้
อืม ครับ
ปรากฏว่ามีการเปิดเผยออกมาว่าผลการชันสูตรออกมาแบบนี้นะคะว่าเนื้อสมองนั้นบวมทั่วไป
อืม
พบก้อนเนื้องอกขนาด ห้าเซนติเมตรที่น่าจะเป็นมาก่อนหน้านี้แล้ว บริเวณสมองส่วนหน้าขวากดเบียดก้านสมองทำให้เกิดอาการปวดศีรษะและมีผลต่อการกดการหายใจ และนี่จึงเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของครูสาวรายนี้ค่ะ สรุปนะคะว่าการเสียชีวิตไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีน แต่เป็นเหตุการณ์ที่บังเอิญเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน และไม่พบอาการไม่พึงประสงค์ภายหลังการได้รับวัคซีนด้วย และนี่ก็เป็นข้อความจากทางด้านของกรมควบคุมโรคค่ะที่มีการรายงานออกมา แล้วกรมควบคุมโรคยังมีการให้ตัวเลขสถิติออกมาด้วยนะคะว่า เอ่อข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมมีรายงานว่ามีการฉีดวัคซีนแบบสลับชนิดไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่ ราย ก็เดาว่าที่ออกมาเปิดเผยตัวเลขเรื่องนี้อาจจะพยายามบอกว่ายังไม่มีใครที่เกิดผลข้างเคียงใดๆหรือเปล่านะคะถึงมีการชี้แจงและนี่ก็เป็นการชี้แจงของทางกรมควบคุมโรคค่ะว่าครูสาวที่ฉีดวัคซีนสูตรสลับนั้นไม่ได้เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งซีโนแวคและเข็มสองแอสตราเซเนกา
อืม ครับ
เอาเป็นว่าไปพบว่าตัวเธอเนี่ยมีเนื้องอกนะคะ ถึงห้าเซนติเมตรค่ะ
อืม
นะอยู่บริเวณสมองนะคะ อ่ะก็แสดงความเสียใจกับญาติอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นข่าวที่เรานำมาฝากค่ะไม่อยากจะให้คุณผู้ชมกลัววัคซีนนะคะเพราะว่าตอนนี้โรคมันก็น่ากลัวจริงๆค่ะ ยังไงก็ฉีดอะไรแล้วก็ฉีดก่อนนะเนาะเออ
ครับ
WeR News ข่าวในมือคุณ